สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาตยานุกโทก
ดิฉันนางสาวเกวลิน ยีนาน
พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ค่ะ โครงงานของพวกเรานะคะ ชื่อว่าโครงงานสวนหย่อมคุณธรรมค่ะ โดยมีจุดประสงค์นะคะก็คือเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการทำงานค่ะ แล้วก็เพื่อปรับทัศนียภาพนะคะบริเวณรอบๆอาคารเรียนของเราเนี่ยให้ดูสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ได้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ และยังฝึกความอดทนและความรับผิดชอบแก่เพื่อนๆด้วยค่ะ
ขั้นตอนการทำโครงงานนะคะหนึ่งเลยก็คือประชุมหารือและวางแผนกันแบ่งแล้วจากนั้นก็แบ่ง หน้าที่การทำงานค่ะ แล้วก็เริ่มมีการนำต้นไม้มาปลูกดอกไม้มาปลูกแล้วก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลค่ะ
ค่ะสำหรับสิ่งที่ได้ในโครงงานนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆนะคะ ได้เกิดความสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ จากที่เมื่อก่อนนะคะ ไม่ค่อยมีความสามัคคีกันเท่าไหร่ค่ะทำงานอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จนะคะ ตอนนี้นะคะที่เราทำโครงงานนี้ขึ้นมานะคะทำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะค่ะ และยังฝึกความอดทนและความรับผิดชอบแก่เพื่อนๆได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ จากที่พวกเรานะคะไม่เคยได้ทำงานร่วมกันแล้วก็เวลาทำงานกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆค่ะก็เพื่อนๆไม่ค่อยร่วมมือหลังจากที่พวกเราได้ทำโครงงานนี้ก็เพื่อนๆรู้จักการทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็ร่วมมือกันทำงานมากขึ้นค่ะ
เยาวชนทุกคนรวมพลัง เราคือความหวังของแผ่นดินนี้
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนาตยา
คิดดีสำนึกดีทำดี
ฉันนางสาวเกวลิน บุญมาพวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 ค่ะ
คิดดีสำนึกดีทำดีประเทศไทยจะมี
โครงงานของเรานะคะชื่อว่าโครงงานสวนหย่อมคุณธรรมค่ะ
แต่พัฒนา
โดยมีจุดประสงค์นะคะก็คือเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ
มีวินัยคือไม่ล้ำเส้น
ได้มีส่วนร่วมในการทำงานค่ะ แล้วก็เพื่อปรับทัศนียภาพนะคะบริเวณรอบอาคารเรียนของเราเนี่ยให้ดูสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ยึดถือกฎเกณฑ์ อยู่ทุกเวลา ทุกสังคมต้องมีกติกา
แล้วก็ได้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ และยังฝึกความอดทนและความรับผิดชอบแก่เพื่อนๆด้วยค่ะ
เราต้องรักษา และก้าวเดินตาม ซื่อสัตย์สามัคคีมีวินัย เพื่อสังคมไทยรุ่งเรืองทุกยาม อยากจะเห็นบ้านเรางดงามยึดถือคุณธรรมสามข้อให้ดี สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย